สวัสดีครับ อยู่ในช่อง Theycallme pete นะครับผม วันนี้ผมจะมารีวิวรถ nissan Leaf นะครับผม ซึ่ง nissan Leaf คันนี้ nissan Leaf คันนี้เป็นคันเล็กนะ เป็นคัน nissan Leaf โฉมปี สองพันสิบ นะ ซึ่งคันนี้ผมส่วนตัวนะ คือคันนี้ผมอันนี้ผมได้มาเมื่อวันที่ เดี๋ยวดูก่อน เมื่อวันที่ สิบหก ธันวาคม พศสองห้าหกศูนย์ นะครับผม ซึ่งผมจะลงคลิปนี้เดือน มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับผม ตามตารางลงคลิปผม เพราะว่าผมต้องลงคลิป รีวิวรถอีกนะ นี่แพ็กเกจดีมาก ผมชอบแพ็กเกจอย่างเงี้ย ไม่พูดมากครับ แกะกันเลยดีกว่า ซึ่งเราเปลี่ยนใหม่จากกรรไกรที่ไม่คมที่สุดในโลก เพราะว่าตอนนี้ กรรไกรที่ไม่คมที่สุดในโลกมันก็ ไปอยู่ไหนไม่รู้ เดี๋ยว ผมจะใช้กรรไกรไอ้นี่ นี่ เพราะว่ามันได้ดูมืออาชีพหน่อยใช้เหมือนคัตเตอร์ แต่ในความจริงไม่ใช่คัตเตอร์ อุ้ย <laughs> ไมโบย่า ไม่เป็นไร เดี๋ยวไปหยิบกรรไกรที่ไม่คมที่สุดในโลกอีก อ้าว ขอพูดคำหนึ่ง เอาอยู่นี่ จะพูดว่ากรัม จะพูดว่ากำอยู่ไหนเนี่ย อยู่นี่ กรรไกรยังไม่คม ที่จริงแพ็กเกจแกะแกะง่ายนะ แต่ผมไม่ผมกรรไกรผมไม่คมไออุปกรณ์ที่ผมตัดมันไม่คมไง นะ อุปกรณ์ที่ผมตัด ข้างๆแต่ไม่ค่อยคมเลย เดี๋ยวไปขอไป เดี๋ยวไม่ต้องขอหรอกแค่นี้แหละ ฮะ กล่องเล็กใช้ได้ ไม่ใช่กล่องนี้เล็ก กล่องเนี้ยเล็กใช้ได้ โอ้โห แต่ไม่เป็นไรว่าผมเคยสะสมของโทมิค่ามาแล้วนะ ซึ่งจะเป็นที่ผมเคยรีวิวไปอ่ะน่าจะไปดูคลิปก่อนหน้าได้เลยนะครับผม นี่คือตัวตัวกล่องเอ้ยตัวรถ <laughs> ตัวกล่องเก็บ สเกลหนึ่งทับหกสิบแปด หนึ่งทับหกแปดเดี๋ยวผมหยิบไอ้แท็กซี่มาซิว่า สเกลเท่าไหร่ สเกลหนึ่งทับหกสิบเอ็ดเพราะว่าก็ต้องเล็กกว่าแท็กซี่ แต่กล่องใหญ่เท่ากันเลยนะ เราไม่เราไม่สนใจเพราะว่านิสสันโมเดลรถ nissan Leaf สองพันสิบ ข้างๆจะหายากอยู่นะ นี่สีฟ้าด้วย นี่ มาแกะกันเลยดีกว่า ตอนในเนี้ย น่ารักดี ดูตัวกล่องเนาะ ตัวกล่องจะเขียนว่า nissan Leaf สเกลหนึ่งทับหกสิบแปดนะ ของโทคาร่าโทมิโททอมินะครับผม นี่ด้านหลัง ของนิสสันด้วย ของนิสสันด้วยนะครับผม ภาษาญี่ปุ่นแน่นอน ไม่ญี่ปุ่นก็ภาษาเซินเจิ้นแหละ ไม่พูดมากครับ แกะกันเลยดีกว่า เหมือนโมเดลรถคันนั้นเลยผมเคยสะสมนะยี่ห้อเนี้ย แต่สะสมก่อนผมทำ YouTube สองปีอ่ะ ผมสะสมเป็นโมเดลรถลิมูซีน นะ แล้วแล้วในที่สุดผมก็ได้โมเดลรถคันนี้มาได้ ตัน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  ตามธรรมเนียม Theycallme pete ต้องดมกลิ่นรถก่อน โอเคสามสองหนึ่ง ก็ไม่มีกลิ่นนะคุณผู้ชมไม่มีกลิ่นไม่มีกลิ่นตอนนี้ นี่ ของโทมิค่านะ มีคนเคยคอมเมนต์มาก่อนนะ โอเค มาดูด้านหน้ากัน สาเหตุที่ผมซื้อคันนี้มาเพราะโลโก้มีรายละเอียดไงนิสสัน นะ นี่ มีจะมีรายละเอียดของไฟ รายละเอียดโลโก้นะ แล้วก็ รายละเอียดไฟตัดหมอกเนาะ ด้านข้างก็แบบนี้นะครับผม ด้านหลัง นี่มีเขาไม่เขียนว่านิสสันด้วย หรือเปล่านะเดี๋ยวผมขอมองใกล้ๆ มีด้วยคุณผู้ชม นี่ มองด้านข้างกันก็เหมือนกันนะ ด้านหลัง ด้านหลังก็จะมีเขียนว่าโทมิค่าไอ้ด้านล่าง ด้านล่างจะมีเขียนว่าโทมิค่า นิสสันลีฟ made in เวียดนาม สเกลหนึ่งทับหกสิบแปดซึ่งคันนี้น่าจะเล็กกว่า แท็กซี่อยู่แล้วแหละ มองจากสเกล ว่าละ ซึ่งคุณผู้ชมครับ ซึ่งคลิปนี้อันนี้ถ่ายเดือนสิบหกนะ วันที่สิบหกซึ่งผมจะทำการทำแฟนเพจ ที่ชื่อว่าแฟนเพจ Theycallme pete นะครับผม ซึ่งจะเป็นแฟนเพจไว้ทำ อันนี้แฟนเพจอันนี้ของใครรู้เปล่าแฟนแฟนเพจอะของผม แต่ คนสร้างคือแม่ผมนะ เพราะว่าผมเล่น Facebook ไม่ค่อยเก่งไงเอ้ยเล่นเก่งนะ เล่นเฟซส่วนตัวเก่ง แต่เฟซ พวกแบบ เฟซพวกแบบอะไรคอมเมนต์ก่อน เฟซแบบแฟนเพจอะผมทำไม่เป็นไง อืม ซึ่งผมทำให้พ่อไงเพราะพ่อผมเคยชอบพ่อผมชอบทำเฟซบุ๊กชอบลบเฟซบุ๊กไง เผลอกดลบแล้ว แล้วมาบอกผมว่าผมบอกบอกพี่ทำเฟซบุ๊กให้หน่อยทำเฟซบุ๊กให้หน่อย แล้วผมก็ต้องกู้ให้ อืม นะ ซึ่งถือว่าคันถือว่าสวยเหมือนกันนะ nissan Leaf คันนี้ ซึ่งลืมบอกไป อันนี้ทุกคนน่าจะรู้หมดแล้วแหละ nissan Leaf เป็นรถไฟฟ้าทั้งคัน ไม่ใช่ระบบไฮบริดใดๆทั้งสิ้น เป็นรถไฟฟ้าไม่ใช้น้ำมัน นะ โอเค นั่นไง ดูตรงนี้ก่อน กล่องมีเขียนเนี่ย นี่ ประเทศผู้ผลิตมีจีน ญี่ปุ่น เวียดนาม แล้วก็อินโดนีเซีย แต่ของผมเป็นเวียดนามนะ มีมอกเรียบร้อย ไม่ต้องกลัวว่าคันนี้ไม่มีมาตรฐาน มีมอกแล้ว โอเคสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กระดิ่งนะ ฮิฮิ challenge ใครคนไหนอยากให้ผมทำ challenge นี้ challenge โยนโยนกล่องให้มันตั้งแบบเมื่อกี้ แป๊บนึงนะ แป๊บนึง เนี่ยที่เมื่อกี้ผมทำตั้งแล้วมันตั้งอย่างนี้ได้เนี่ย กรุณากดไลค์คลิปนี้ถึง สี่สิบไลค์แล้วผมจะทำ flip box challenge นะทำให้มันตั้งอย่างนี้เท่านั้น ไม่ไม่อย่างนี้ถือว่าไม่ผ่านนะ ซึ่งผมทำแล้วผมจะท้าพวกยูทูบเบอร์ดังๆด้วยนะนะ ทำยากนะเนี่ย <laughs> มันทำได้บางจังหวะไอทีตั้งใจก็ทำไม่ได้เลย รอบนี้ไปจริงๆแล้ว บ๊ายบาย